ครับสำหรับ Google Form นะครับ นอกจากความสามารถในเรื่องของการสร้างแบบสอบถามแล้ว เรายังสามารถประยุกต์นะครับ ใช้ Google Form ในการสร้างแบบทดสอบได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับ การสร้างแบบทดสอบด้วย Google Form นะครับ อย่างง่ายๆนะครับ ก็ไปที่เดียวกันนะครับ ก็คือไปที่ Google Form นะครับ ของเดิมนะครับ เราเคยสร้างแบบสอบถามด้วยเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะลองทำเป็นแบบทดสอบนะครับ ก็ให้คลิกเลือกที่แบบทดสอบเปล่านะครับ วิธีการจะคล้ายๆนะครับกับการสร้างแบบสอบถามนะครับ ในเรื่องของการพิมพ์ข้อความหรือข้อมูลนะครับ เช่น ตรงนี้จะบอกว่าเป็นแบบทดสอบวิชามวยไทยศึกษานะครับ เราก็อธิบายตรงนี้นะครับ เป็นแบบทดสอบสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ตัวอย่างนะครับ คำถามเช่น ข้อใดคือท่าไหว้ครูนะครับ เราก็ตอบคำตอบไปก่อนครับ เช่น ท่าแรกเป็นจระเข้ฟาดหางนะครับ อันนี้เราตอบข้อผิดไปก่อนนะครับ ข้อที่สองเป็นสาวน้อยปะแป้งนะครับ สมมุติว่าข้อนี้เป็นข้อถูกนะครับ ข้อที่สามเป็นตาเถนค้ำฟักนะครับ อันที่สี่เป็นศอกกลับนะครับ สมมุติว่าเราตอบสี่ตัวเลือกนะครับ คราวนี้เราต้องเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เราต้องมาทำการเฉลยคำตอบก่อนนะครับ คลิกตรงเฉลยคำตอบนะครับ ใส่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำคือใส่ข้อเฉลยนะครับ ก็คือมาคลิกข้อที่เป็นคำตอบนะครับ แล้วก็ไปเลือกลำดับค่าคะแนนครับ เช่นข้อนี้มีค่าหนึ่งคะแนนก็ใส่หนึ่งคะแนนลงไปนะครับ อันนี้คือวิธีการทำให้เป็นแบบสอบเอ่อแบบทดสอบนะครับ โทษทีนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่คำว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็ไปทำข้อต่อไปนะครับ ก็ข้อนี้มีความจำเป็นนะครับ ก็คลิกคำว่าจำเป็นนะครับ อันนี้หนึ่งคะแนน เสร็จแล้วก็เพิ่มนะครับ คลิกเพิ่มคำถาม ข้อใด คือต้นตำรับของมวยไทย ข้อแรกนะครับ นายสำราญนะครับ สมมุตินะครับ แล้วก็ไปข้อที่สอง ก็อาจจะเป็น นายขนมต้มเลยนะครับ สมมุติว่าขอไข่ถูกสองข้อแล้วนะครับ นายขนมต้มนะครับ ข้อที่สามเป็น นายก๊อฟนะครับ ข้อที่สี่เป็นนายเบนซ์นะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ เวลาทำจริงๆก็ออกข้อสอบให้ให้ถูกตามคุณลักษณะของการออกข้อสอบนะครับ อันนี้ก็ ไปที่เฉลยคำตอบก่อนครับ ในแต่ละข้อ ก็เลือกเป็นนายขนมต้มนะครับ ตั้งค่าระดับคะแนนเป็นหนึ่งคะแนนนะครับ แล้วคลิกที่เสร็จสิ้นนะครับ เหลือสุดท้ายก็คือคลิกคำว่าจำเป็นนะครับ อันนี้คือวิธีการทำแบบทดสอบนะครับ เวลาส่งนำไปใช้งานก็เหมือนกับแบบสอบถามครับ คลิกที่คำว่าส่งนะครับ ง่ายที่สุดก็คือการส่งลิงก์นะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดสะดวกส่งอีเมลให้นักศึกษาหรือนักเรียนก็ใช้เป็นอีเมลนะครับ แต่เราจะใช้ส่งลิงก์นะครับทำลิงก์เพื่อเอาไปแปะไว้ใน Facebook นะครับ มีเครื่องหมาย Facebook ด้วย นะครับ เราก็ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงนะครับ แล้วก็คัดลอกนะครับ คัดลอก ยู อาร์ แอล ตัวนี้ไปใช้งาน ตัวอย่างนะครับ เราก็นำไปลองวางดู อันนี้จะเป็นลักษณะของ ข้อสอบนะครับ คลิกเลือกนะครับ คลิกเลือกแล้วก็ผู้ตอบก็จะส่งคะแนนไปนะครับ ส่งคำตอบไปโทษทีครับ สามารถดูคะแนนได้นะครับ เช่น เขาทำได้ข้อแรกเขาถูกก็จะมีสรุปคะแนนนะครับ ได้สองคะแนนครับ นี่คือตัวอย่างของการ ใช้ Google Form มาออกเป็นแบบทดสอบครับ